12 เมษายน วันนี้พามาดูป่าสักเล็กๆ หลังบ้านนะครับ ของลุง มันจะมีอยู่ทั้งหมดก็เดี๋ยวนับต้น หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด มีประมาณแปดต้นนะ ความยาวหลังบ้านเนี่ย ประมาณ 16 เมตรนะครับ ได้แปดต้น ก็เฉลี่ยแล้วต้นละ 2 เมตร ตอนนี้สักพวกนี้อายุประมาณ 10 ปีนะครับ ความสูงก็เลยหลังคาบ้านไปแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 12 เมตรนะครับ กว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็หมดความพยายามทุ่มเทแรงกายแรงใจไปเยอะ ลุ้นให้มันโต วันนี้ก็รู้สึกว่าน่าภาคภูมิใจนะ ที่ปลุกปล้ำกับมันจนกระทั่งมันโต รอดตายมาได้ ปลูกทั้งหมดเนี่ยแปดต้น ก็ไม่ตายเลยสักต้นนะ มีอาการร่อแร่ร่อแร่ แต่ว่าก็รอดมาได้ ก็นับว่าเป็นโชคดีของต้นไม้ แล้วก็โชคดีของลุงด้วยนะ ที่ไม่เสียความพยายามไปโดยสูญเปล่า วันนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ